คนไข้ฉีดกูรี่ตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ฉีด Belotero ไปนะคะ Belotero Revive ไปนะคะแล้วคนไข้บอกว่ารู้สึกว่าฝ้ามันดีขึ้นมากมากๆนะคะ ทั้งๆที่แบบคนไข้ไม่เคยฉีดฝ้าเลยแล้วก็ไม่ได้กินยาเกี่ยวกับฝ้าเลยนะคะนะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะคะว่าทำไมนะคนไข้คนนี้เนี่ยก็คือแบบว่ามาฉีดฟิลเลอร์กับหมอหลายรอบแล้วแหละเนาะพอฉีดฟิลเลอร์ทั่วหน้าเสร็จก็แบบชอบมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าอยากทำอย่างอื่นเพิ่มนะคะประมาณว่าไว้ใจอะประมาณว่าแบบเอาพูดตรงๆคือแบบมาฉีดฟิลเลอร์กับหมอแล้วมันสวยแล้วมันได้ผลดีอย่างนี้ค่ะคนไข้ก็เลยเปิดใจเรื่องอื่นก็คือแบบว่าอยากจะฉีด Belotero Revive ให้ผิวมันชุ่มชื้นนะคะแล้วก็จะฉีดกูรี่เพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะอ่ะทีนี้ อีกสองตัวเนี้ยเมื่อกี้พูดเมื่อกี้ค่ะคนไข้ไม่ได้ฉีดต้องการเพื่อที่จะแบบว่าจะแบบ จะรักษาฝ้าโดยตรงหรอกนะคะฉีดอี Belotero Revive เพื่อให้หน้ามันชุ่มฉ่ำขึ้นไงอี Belotero Revive ก็จะมีตัวอะไรมีกลีเซอรอลผสมกับไฮยานะคะซึ่งฉีดเข้าไปในผิวแบบเพิ่มการดูดน้ำเข้าผิวทำให้ผิวมันชุ่มฉ่ำขึ้นผิวอิ่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยเธอฉ่ำวาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ฉีดกูรี่นะคะซึ่งเป็นไบ คอลลาเจน biostimulator นะเพื่อที่จะแบบกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนประมาณว่าแบบแก่แล้วผิวก็เริ่มเหี่ยวเริ่มบางอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะฉีดเพื่อกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนนะคะแต่ประเด็นคือคนไข้ฉีดไปเธอแล้วคนไข้บอกว่า หมอขาฝ้า หมอว่าฝ้าพี่มันดีขึ้นไหมหมอมันดีขึ้นเยอะเนาะเราเคสนี้ไม่เหมือนจะถ้าจำไม่ผิดไม่ได้ฉีดฝ้านะยากินก็ไม่ได้กินนะแต่ว่าทาอีเป็นตัวนีโอโทนเซรั่มนะคะคนไข้ก็ฝ้าดีขึ้นนะคะหมอก็มาคิดว่าเอ๊ะกลไกมันน่าจะเกิดจากอะไรนะคะอย่างกูรี่นะคะหรือว่าเป็นแบบเป็น PCL ซึ่งเป็นคอลลาเจน biostimulator นะคะมันไปกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นหนังแท้นะคะขีดเส้นใต้กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนที่ชั้นหนังแท้พอคอลลาเจนมากขึ้นคอลลาเจนที่สร้างขึ้นก็คือเซลล์ผิวใหม่นะคะเป็นคอลลาเจน type 1พอเป็นเซลล์ผิวใหม่นะคะสมดุลผิวมันก็ดีอ่ะเธอประมาณว่าแบบอีผิวที่มันเป็นฝ้าก็คือผิวเป็นคอลลาเป็นผิวแก่ๆที่มันแบบว่าระบบสมดุลเกี่ยวกับการสร้างเม็ดสีมันไม่ดีนะคะแต่พอเนี้ยมันได้เซลล์ใหม่พอฉีดอีตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนมันได้เซลล์ใหม่อย่างเงี้ยค่ะ ฝ้ามันก็เลยดีขึ้นจากการที่พอเซลล์ใหม่ กระบวนการสร้างเม็ดสีสร้างอะไรเงี้ยมันก็ดีขึ้นมันก็เป็นไปได้ที่ฝ้ามันจะดีขึ้นนะคะทีนี้พอฝ้ามันดีขึ้นจากตรงนี้แล้วนะความชุ่มชื้นนะคะความชุ่มชื้นจากการฉีด Belotero Revive อ่ะนะที่มีทั้งกลีเซอรอลแล้วก็มีทั้งไฮยาเนี่ยค่ะนะ พอผิวชุ่มชื้นอิ่มน้ำผิวก็สุขภาพดีเธอมันเหมือนกันฟื้นฟูจากภายในอ่ะประมาณนั้นนะและตัวไฮยาใน Belotero Revive เองมันก็กระตุ้นการสร้างคอลลาเจนได้ระดับหนึ่งด้วยนะคะทุกอย่างรวมๆกันมันก็เลยดีขึ้นนะคะเธอทั้งที่คนไข้ก็แบบไม่เคยฉีดฝ้าไม่เคยกินยาเลยนะคะแต่ว่าไม่ใช่ว่าทุกคนทำแบบนี้แล้วจะได้ผลดีเหมือนกันอย่างนี้ทุกคนนะฉันพูดให้ฟังเฉยๆนะคะว่าเคสนี้คือมันได้ผลแบบนี้นะคะแต่ถ้าใครจะลองดูก็ได้นะคะแต่หมอก็ไม่ได้มันไม่ใช่กระบวนการรักษาหลักค่ะแต่พอดีว่า คนไข้ได้ผลแล้วก็คิดตามหลักวิชาการแล้วมันก็เป็นไปได้ที่มันจะได้ผลนะคะ ก็เลยมาเล่าสู่กันฟังอะค่ะใครอยากลองก็ลองดูนะเออใครเป็นฝ้าทำอะไรก็ไม่ค่อยดีขึ้นมาลองฉีดกูรี่ตัวกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนแล้วก็ฉีดโบโลโตโร Revive ดูนะคะ ทั้งเพิ่มคอลลาเจนแล้วก็เพิ่มความชุ่มชื้นนะคะ เหมือนเป็นการแบบซ่อมแซมผิวจากภายในอ่ะเธอนะเบอร์ทำให้ผิวมันแข็งแรงอ่ะฝ้าก็เลยดีขึ้นนะคอลลาเจนสร้างใหม่ก็เป็นคอลลาเจนเด็กนะเธอดูเด็กสิเด็กมันเป็นฝ้าที่ไหนล่ะเพราะว่ามันเป็นเซลล์ผิวใหม่ไงแค่นี้ก็กันเนาะคนไข้ รอฉีด เบอร์โรโตโร Revive อยู่เดี๋ยวไปฉีดก่อนบ๊ายบาย